ว่าจิตตั้งมั่นเนี่ยหลวงพ่อตั้งมั่นกับสัมมาสมาธิเนี่ยนะฮะ ผมก็ห้าหกปีเหมือนกันกว่าจะ เข้ากันตรงนี้ได้แค่นี้
สมาธิเนี่ยมันมีสองอย่าง
นะฮะ
มิจฉาสมาธิ กับสัมมาสมาธิ มิจฉาสมาธิเนี่ยฝึกเจ็ดวันเดือนสามเดือนก็เป็น สงบอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สงบอยู่กับลมหายใจสงบอยู่กับ ลูกแก้วสงบอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรา กำหนดหมาย สงบอย่างนั้นไม่มีปัญญา
คนไทยเยอะ
ปัญญาอย่างรู้ความจริงไม่เกิด เหมือนกับพระเจ้าไปอยู่กับสองอาจารย์ ได้ฌานได้สมาบัติไม่เกิดปัญญา สัมมาสมาธิคือสมาธิคือจิต ที่ตั้งมั่นอยู่ในความว่าง จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความว่างขณะนี้ขณะนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้หมดนะแต่จิตเนี่ยไม่หวั่นไหวอะไร รับรู้ทางตาจิตมันก็ไม่ปรุงแต่งเลย เนี่ยคือจิตตั้งมั่นอยู่ในความว่างนั้นสัมมาสมาธิ
ข้างต้นของหลวงพ่อเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่มาเนี่ย จะเข้าจุดนี้ฮะ มีหลวงพ่อจะแนะนำให้
ขั้นต้นวิธี
อ่า
เนี่ย วิธีก็คือหันเข้ามาสังเกตจิตใจ แต่การสังเกตเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันจะกลายเป็นจดจ้องนะ ถ้าเราไปจดจ้องนะมันจะรู้สึกอึดอัดเครียด ถ้าเราไปจดจ้องอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด มันเป็นเรื่องของการบังคับ
จุดต้น
มีตัวตนมีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้ ในพระไตรปิฎกเขาใช้คำว่าชำเลือง โคแม่อ่อนเล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อยชำเลืองทำงานทำการชำเลืองดูใจชำเลืองนะ ต้องต้องหาสภาวะที่ว่าชำเลือง
เรื่องมาสังเกต
ซึ่งต่างกับการจดจ้องให้ได้ เราจะรู้ด้วยตัวเองคือวิธีการของตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าการชำเลืองกับการจดจ้องแล้วมันเกิดความเครียดอึดอัดเนี่ยมันต่างกันยังไง หาสภาวะที่ชำเลืองดูแล้วมันรู้สึกสบายชำเลืองดูแล้วความคิดมันหายไปว่างสบายรับรู้ตาหูรับรู้เฉยๆ ต้องหาตรงนี้ เนี่ยทำอยู่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยไม่ต้องไปนั่งสมาธิไม่ต้องเดินจงกรม เดินยืนนั่งนอนทำอะไรต่ออะไรอยู่การงานอยู่นึกขึ้นได้ นึกขึ้นได้ก็หันมาสังเกตใจ แล้วก็อย่าบังคับให้จ้องอยู่จนนานไม่ต้อง พอสังเกตแล้วมันว่าง
แก้ใจ
ไอ้ตัวว่างตรงนี้มันจะอยู่ได้ด้วยกำลังมันเอง กำลังตรงนี้แหละคือสมาธิ จะอยู่ด้วยพลังของมันเอง
อ๋อไม่ต้องไปนั่งสมาธิเพื่อที่จะกำหนด
ไม่ต้องไม่ต้อง
ในแผ่นที่แก้เมื่อวานน่ะ
ให้มันว่างนานๆใช่ไหม
ไม่ต้องเพราะว่า
จำได้โคไม่รู้อ่อนเมื่อวานที่ให้เอแก้ตรงไหม
เพราะว่าสัจจะตัวเนี้ยความจริงตัวนี้มันแสดงอยู่ตลอดเวลา
โป๊ะ
เราจะเห็นหรือจะไม่เห็นเนี่ยเขาแสดงตัวอยู่ตลอดเวลา แต่นี้พอนึกขึ้นได้แล้วก็การหันเข้ามาสังเกตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ขจัดกระบวนการความคิด
เล่ม ออก
นะ เราไม่เห็นมันเราความคิดพอเราสังเกตเนี่ย มันหายไปแล้ว เราก็เห็นแหละจิตมันว่าง ขณะนั้นเรารู้สึกสบาย ที่เรารู้สึกสบายเนี่ย ต้องต้องจำสภาวะนี้ให้ดี ขณะนั้นนะตัวตนมันจะไม่มี เราถึงรู้สึกสบายถ้ามันอึดอัดมันเครียดขึ้นมานี่แสดงว่ามีตัวตนขึ้นมาแล้ว มีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้ขึ้นมาแล้ว แล้วต้องหา ต้องหาวิถีตรงนี้ให้เจอ ใหม่ๆบางทีเราไปจดจ้องและแต่เราก็อยากจะให้มันอยู่นานๆซึ่งจริงๆมันถ้าเราอยากให้มันอยู่นานๆเนี่ยมันกลายเป็นจดจ้องมีตัวตนขึ้นมาทันที อึดอัดทันที เพราะฉะนั้นต้องหาต้องหาสภาวะที่มันรับรู้และใจมันว่างสบายแล้วและปล่อยมันไม่ต้องไป กำหนดให้มันอยู่นาน